สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มยอดผู้ติดตามหรือ follower บน TikTok กันนะครับผมโดยเว็บ KMM-TH นะครับ สำหรับการเข้ามาในเว็บไซต์นะครับการเพื่อนๆจิ้มเข้ามาที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะฮะและสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใช้งานกันนะครับก็ให้เราแวะมาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับ เพื่อนๆมากดที่สมัครสมาชิกนะครับผม แกเพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้เมลอ่าชื่อรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะฮะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับผมหรือถ้าหากนะครับเพื่อนๆมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เหมือนกันนะครับแล้วเมื่อเราสมัครกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยนะฮะเมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะครับสังเกตที่ด้านซ้ายมือของเพื่อนๆนะครับก็จะเห็นเป็นแท็บเมนูต่างๆนะครับรวมอยู่ตรงนี้เลยก็จะเป็นคำสั่งต่างๆนะครับผมก็จะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินประวัติการสั่งซื้อนะครับติดต่อแอดมินขอ refund นะครับหรือเงินก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะฮะมาที่ด้านบนขวามือนะครับเพื่อนๆเห็นปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับปุ่มเปลี่ยนค่าเงินปุ่มตั้งค่าบัญชีนะครับแล้วก็ยอดเงินตรงนี้นะครับผมสำหรับยอดเงินด้านนี้นะครับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใช้งานกันก็อาจจะยังไม่มีนะฮะเดี๋ยวเราไว้มาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่เติมเงินด้านซ้ายมือนะครับในทางเว็บไซต์นะครับผมก็จะมีหลายช่องทางเลยนะครับในการเลือกเติมนะครับผม ในแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันด้วยนะฮะเพื่อนๆอย่าลืมอ่านกันก่อนนะครับ ช่องทางแรกก็จะเป็น คิว อาร์ Code นะครับสำหรับทุกธนาคารเลยต่อมาจะเป็นแอปธนาคารแนบสลิปนะครับ Chip Play อังเปา Wallet นะครับแล้วก็ Cryptocurrency นะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็สามารถนำคริปโตนะครับจะ Bitcoin หรือ Ethereum นะครับก็สามารถนำมาใช้งานกับเว็บไซต์กันได้นะครับขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นเป็นประวัติการเติมเงินอยู่นะครับทางด้านขวานี้เลยเป็นตารางอยู่นะครับ สำหรับการเติมนะครับเพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่สะดวกกันได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็น คิว อาร์ Code แล้วกันนะครับเพื่อนๆก็มาใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับกดเติมเงินพอ คิว อาร์ Code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะครับก็เป็นช่องทางที่ง่ายและสะดวกมากๆเลยนะฮะ แล้วเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรามากดสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับผมมาเลือกที่ TikTok ด้านบนนะครับผม มาเลือกที่หมวดหมู่นะครับแล้วก็หาคำว่าเพิ่มผู้ติดตามนะครับผม มาด้านล่างนะครับบริการนะครับผมก็จะมีหลายบริการให้เราเลือกเลยนะครับผม ก็จะมี rate ราคานะครับแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะที่แตกต่างกันไปเพื่อนๆก็ลองอ่านและเลือกกันได้เลยนะครับมาด้านล่างช่องลิงก์ช่องปริมาณนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนๆนำลิงก์นะครับของโปรไฟล์บน TikTok นะครับที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดผู้ติดตาม follower นะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยส่วนปริมาณนะครับก็คือจำนวนยอดผู้ติดตามหรือ follower ที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มนะครับเพื่อนๆอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่กันเข้าไปได้เลยนะฮะก็จะมีขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับสูงสุดอยู่ที่หนึ่งแสนเลยนะครับก็ให้เราเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์นะครับผมเลยตอนนี้ที่หน้าโปรไฟล์นะครับมียอดผู้ติดตามหรือ follower อยู่ที่หนึ่งคนนะครับ ก็ให้เราเข้ามา copy link โปรไฟล์นะครับนำมาวางที่ช่องลิงก์นะครับใส่ปริมาณเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่หนึ่งร้อยคนแล้วกันนะครับและเมื่อเพื่อนๆกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าบริการโชว์ขึ้นมานะครับก็ลองตรวจสอบกันก่อนได้นะครับแล้วเมื่อเรากรอกกันครบแล้วนะครับผมก็กดสั่งซื้อได้เลยนะฮะ เมื่อเพื่อนๆกดสั่งซื้อแล้วไปแล้วนะครับผมก็จะเห็นกล่องเขียวๆขึ้นมานะครับขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนๆเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะแต่เพื่อนๆนะครับต้องการจะดูสถานะออเดอร์นะครับว่าทำงานเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆก็มาคลิกตรงนี้นะครับคลิกที่นี่ได้เลยนะฮะ ออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปก็จะขึ้นมานะครับผมสถานะที่ด้านขวามือนะครับขึ้นว่ากำลังดำเนินการนะครับและด้านซ้ายมือจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับส่วนตรงกลางก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับในออเดอร์ที่เราได้กรอกกันไป หรือถ้าหากเพื่อนๆนะครับต้องการจะดูประวัติทั้งหมดนะครับเพื่อนๆก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อได้เลยนะครับ ในหน้านี้นะครับผมก็จะโชว์ออเดอร์ที่เราเคยกดกันมาทั้งหมดเลยนะครับและหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินกันได้นะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่หรือหน้าแรกนะครับผมจะมีปุ่มติดต่อแอดมินอยู่นะครับเพื่อนๆกดเข้ามาจะพบช่องทางการติดต่อแอดมินนะครับก็หากพบปัญหานะครับอย่างเช่นกดออเดอร์ไม่ติดนะครับเติมเงินไม่เข้าหรือบริการมีความล่าช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยไปนะฮะ เพื่อนๆก็เข้ามาแจ้งแอดมินกันได้เลยนะครับและถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับ KMM-TH นะครับเพื่อนๆก็สามารถแนะนำให้คนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันได้นะครับเพื่อนๆมากดที่แนะนำเพื่อนนะครับผมมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับเพื่อนๆจะได้ค่าคอมมิชชั่นกันเลยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเมื่อคนอื่นๆเข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับแล้วเมื่อเรากดออเดอร์กันเสร็จแล้วครับเรากลับมาดูที่หน้าโปรไฟล์กันดีกว่านะครับในตอนนี้ที่หน้าโปรไฟล์นะครับมียอดผู้ติดตามหรือ follower อยู่ที่หนึ่งคนนะครับเดี๋ยวเรามา refresh หน้ากันดูนะครับว่ายอดขึ้นมาหรือยังนะครับ ยังไม่ขึ้นมานะครับเพื่อนๆยังอยู่ที่หนึ่งคนอยู่นะครับผมเพื่อนๆก็ไม่ต้องรีบร้อนนะครับเดี๋ยวทางเว็บไซต์จะค่อยๆเพิ่มยอดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม แต่ถ้าหากยอดขึ้นมาช้าเกินกว่าค่าเฉลี่ยนะครับเพื่อนๆก็เข้าไปแจ้งแอดมินกันได้เลยนะฮะและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นมาเยอะๆแล้วดีกว่านะครับมาแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับทางเว็บไซต์ก็ได้ทำการเพิ่มยอดผู้ติดตามหรือ follower ขึ้นมานะครับผมจากเดิมที่มีอยู่หนึ่งคนนะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็นผู้ติดตามหนึ่งร้อยสี่คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็ใช้เวลากันไม่นานนะครับแถมยอดเกินขึ้นมาด้วยนะครับเพื่อนๆสองสามยอดนะครับผมก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับก็เป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองนะครับผม ก็ใจดีชอบแถมให้ลูกค้ากันอยู่ตลอดเลยนะฮะ กันในวันนี้นะครับก่อนจากกันไปนะครับก็ขอฝากเว็บไซต์ KMM-TH ไปด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอนะครับก็จิ้มไปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะฮะ ก็ลองเข้ามาใช้งานลองมาสมัครกันก่อนได้นะครับ และในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ